เลยบรรยากาศเ่ยสวยๆงามๆมันกจาว่าากาศชุงมเย็นดีเป็นรอยน้ำอ่องลองอ่องลองอ่องลองเป็นไพี่น้องนี่แหละวิถีชีวิตของคนหากินอันหลังจากเค็ดหน้าแล้วมาเอาเท่าไปขายมาซน ลังเชือก็ไปกินน้ำร้อมไปกินพร้อมเอาไปกินน้ำร้อมว่าเั่นเรื่องจะครั้งหน้าใจดีว่าเั่นว่าใช้ปุ๋ยแล้วว่าว่าว่าหยอกว่าเรียนไายล่ะพี่น้องวิถีชีวิตของคนมาเอาเมาเท่าพี่น้องสาลายน้ำจืดนะครับสาลายน้ำจืดเด้อโชคดีก็โชคก็เจ้าเอาหลายๆหน้าเจ้าโชคล้เอาใส่ละเจ้าเอาแล้วก้อนเหรอ อนี่ไปให้ปลารอบเบิ้องพี่น้องก็ราวสิบออเอาไปปลาเัอ่าก็จเอาให้ปลาเอโอ้ย้เ่าใบายก็เสด้เงินหลายลอยได้พี่น้องได้หลายบาทอยู่เพิ่ก็มอไปซื้อหรอกเพิ่งอไปซื้อขก่อรเล่าลำอยู่ใส่บอผมเคยล่ำเมื่อกี้ผมล่ำมาเปลนเอานำผ้าเบิ้งแบบนี้แล้วพี่น้องการหาอยู่หากิน ผู้ังคนชื่นชอบเนาะตํบบักุูงเพชรเพสสแล้วเลือกเท่าสแล้วไปคุยกินกับตํบบักุูงสาหลายน้ำจืดผักเขียวแต่แต่ผู้มักดอกว่าผู้ขากัดน้ำผ้าเบาจาซู้ฟังกันห้เบิ้งแบบนี้หลหะะพี่น้องคอยไปคอยมากเดี๋ยวมันสิมือนล่ม นี่แหละวิธีชีวิตการหาอยู่หากินมาหาเเท่าเด้อพี้องเด้อมาเนี่ยเอาไปลาบเนาะหาปลาปนใส่บึกเขื้อคืนโอ้ยปูคักู้ไอปูแห้งคักมันครับใ่ไอปูแ้งครับบ่โอเป็นยังสันหรอวัดเตี๋ยอเพื่อนบอกว่าอีปูนี่ปัวช่วงนี้นาแรกมันมันม่นนไอปูอเอาเฮ็ดเป็นปนเข้มข้นซะแล้วเท่ากับไปลวก ลวกแล้วก็มักรองออกเอาตอเาอะเภาดิเทปพนลงบ่ทีนี่สดโอ้ยเครืองเคียงหลายๆะแล้วพวกพักบุ้งซอยเซน้ำแน่พวกมาเคี้ยคืนอตะไคร่ซอยเซน้ำมาสั่นเพิ่นบอกว่าการเห็ดเท่ากินได้พี่น้องอ่ะบรรยากาศในช่วงสายๆเติบน้ำผ้าให้ได้เบิ่งแบบนี้และวิธีการทำมาหาจินหาอยู่หากินมาเก็บเท่ากันเด้อพี่น้องเด้อได้เป็นเชีงเวลาพี่น้อง มาเอาตั้งแต่เศ้าๆพ่นอาหอมลาพราจากไปดอกเดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าว่ากันใหม่้อคลิปนี้บาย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 ,บายสันส่นๆในน้อยซ้ำนี่ละพามาเบิ่งเพื่อนเอาเท่ากันสวัสดีครับ